ขอนอบน้อม คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้จิตตพุทธะ ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ ในหัวข้อ ชำระทุกวิบากกรรม สวดทุกวัน ล้างกรรมด้วยบทนี้ เจ้ากรรมนายเวรใจอ่อน อโหสิกรรม จากกรรมหนัก กลายเป็นเบา พ้นทุกข์ พ้นโศก ค่ะ ท่านผู้ฟัง สำหรับใครที่กำลังประสบปัญหา พบเจอกับวิบากกรรม อย่างแสนสาหัสอยู่ในขณะนี้ และพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้กรรมหนักนั้น กลายเป็นเบา ทั้งการสะเดาะเคราะห์ ต่อดวงชะตา สารพัดวิธีแล้ว ก็ยังไม่เห็นผล แต่ท่านผู้ฟังคะ ชีวิตยังไม่สิ้นหวังค่ะ เพราะยังมีอีกหนึ่งพระคาถา ที่เชื่อว่าจะสามารถบรรเทากรรมหนักให้กลายเป็นเบาได้ ผู้สวดจะพ้นจากความทุกข์ที่ประสบอยู่ นั่นก็คือ พระคาถาล้างกรรมค่ะ ซึ่งแต่เดิม พระคาถาล้างกรรม ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มเก่า ของวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้มีผู้นำมาเผยแผ่ เนื้อหาที่มาของพระคาถาล้างกรรม ยายฟื้น ซึ่งมีบ้านอยู่ข้างวัดบางนมโค แกชอบมาขึ้นกรรมฐานกับหลวงปู่ปานเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง แกเล่าว่า ได้มีชายสองคน นำตัวแกไปที่สำนักพญายมราช แต่เมื่อพญายมราชได้ตรวจสอบดูแล้ว ปรากฏว่านำมาผิดคน จึงได้นำส่งกลับที่เดิม และในขณะเดียวกัน พญายมราช ท่านได้ฝากคาถาให้ยายฟื้น นำมาถวายหลวงปู่ปาน เป็นพระคาถาล้างกรรม และบทกรวดน้ำ โดยคาถาล้างกรรมนั้น ท่านบอกไว้ว่า หากลูกหลานได้สวด ให้แก่บรรพบุรุษของตนเอง ก็จะสามารถบรรเทาวิบากกรรมที่ตนประสบอยู่ได้ค่ะ และบทกรวดน้ำ ก็เป็นบทที่กรวดน้ำให้แก่สัมภเวสี และดวงวิญญาณทั่วไป ให้พ้นทุกข์ ซึ่งจากการสวดพระคาถาล้างกรรม และสวดบทกรวดน้ำทุกๆวัน จะทำให้กรรมหนักกลายเป็นเบาได้ค่ะ ผู้สวดจะพ้นทุกข์ พ้นโศก ชีวิตมีแต่ความสุข เป็นผู้มีอายุยืน ค่ะ สำหรับพระคาถาล้างกรรม ก่อนสวดให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวตามนี้ค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตัง ให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิต ทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตัง ให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิต ทุกวิญญาณ จงไปผุด ไปเกิด พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตัง ให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิต ทุกวิญญาณ จงไปผุด ไปเกิด บทกรวดน้ำ อิมินา ปุญญกรรมเมนะ ขอเดชเดชะ กุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าอุทิศไป ให้คุณบิดา มารดา ญาติกาทั้งหลาย สมณชีพราหมณ์ อีกทั้งเลือด ริ้น ลา พระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคดม พระพรหมมีฤทธิ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระเพชรฉลูกัน พระมาตุลี พระกรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่ซื้อพันจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่นำข้าพเจ้ามาเกิด ในท้องพระพุทธศาสนา พระแม่คงคาไหล แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระฉูดฉาด พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายสมุบัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ได้กระทำผิด จะขอแผ่อุทิศ ไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น เปิดประตูสวรรค์ สว่างกระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองมนุษย์ ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้ได้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นิพพานัง ปัจจโย โหตุ พุทธัง ชั่วอนันตัง ธัมมัง ชั่วจักกวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโย โหตุ ค่ะ ท่านผู้ฟัง และในเนื้อหายังได้กล่าวไว้อีกว่า มีคำบอกเล่าจากเหล่าวิญญาณทั้งหลาย ได้บอกไว้ว่า ถ้าหากใครสวดภาวนาเป็นประจำ ไม่ใช่แต่พวกเขาเท่านั้น ที่จะพ้นจากความทุกข์โศก แต่ตัวผู้สวดเองก็จะประสบแต่ความสุข สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ไม่อาจเข้ามากล้ากลายได้ อีกทั้งยังส่งผลต่ออายุของผู้สวด ให้ยืนยาวออกไปได้อีกด้วยค่ะ และคาถาล้างกรรมนี้ ก็เป็นคาถาที่ช่วยปัดเป่ากรรมที่เคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมหนัก กรรมเบา ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เมื่อสวดคาถานี้แล้ว ควรหมั่นทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ และถ้าหากมีเวลา ก็ควรจะสวดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้บรรเทาทุกข์กรรม ที่เคยทำไว้ ให้เบาลงได้ค่ะ และทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ และความศรัทธาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ฟัง สำหรับเรื่องราวในหัวข้อ ชำระวิบากกรรม สวดทุกวัน ล้างกรรมด้วยบทนี้ เจ้ากรรมนายเวรใจอ่อน อโหสิกรรม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ ทางจิตตพุทธะ ก็ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่าน ประสบ พบเจอแต่ความสุข ความเจริญในธรรม คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ